พี่โฮมทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะซื้อน้ำหอมนะคะ ซื้อน้ำหอมของเราก็จะมีเนี่ยค่ะ ในชุดนี้จะมี
มีอะไรบ้างพี่โฮม
ค่ะ มีน้ำหอม ก็จะมีน้ำหอม
เนี่ยน้ำหอม
อันนี้กลิ่นของผู้หญิงนะคะ หอมมากมากค่ะ เดี๋ยวถอด หืมกลิ่นแบบชื่นใจค่ะ
ครับโอ้ยฉีดฉีดดมดูได้เลยไหมพี่ เทสเทสเลยนี่เป็นไงบ้างครับ
อือกลิ่นแบบเย็นสบาย หอมมากค่ะ หอมมาก
ในเซตมีอะไรบ้างครับหนึ่งใน
ในเซตก็จะมีมัคคาร่านะคะ มีมัคคาร่าหนึ่งแท่ง แล้วก็มีลิป ไหนดูสีลิป โอ้โห สีสวยมากเลย โอ้ยสุดยอดมากค่ะ สีสวยมาก ดูเลิศหรูอลังการ อันนี้ก็จะเป็นไหนนะคะ มัคคาร่า ทำให้ตาขนตางอนตาเด้ง ผู้ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในถุงเงินของเราเซต
เซต นะนะครับ
หนึ่งเซตนะคะ
หนึ่งเซตหนึ่งเซตมี
อืม
มีอยู่ห้า
มีทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ
ห้าชิ้นนะครับ
ห้าชิ้นนะคะ
ราคานี่ไม่แพงนะครับ
อืม น้ำหอมกลิ่นนี้หอมมากๆเลยค่ะ โอ้ยชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจฉีดหน่อย อืม หอมมากๆ หอมหอมจริงๆค่ะ
ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุ้มคุ้มค่าเลยค่ะ
พี่โฮมซื้อมาเรียบร้อยแล้วเซตนี้นะครับแน่เซตนี้
ใช้แล้วนะคะเนี่ย เมื่อเช้าฉีดแบบหอมสดชื่นมากๆค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ อันนี้จะหรูมากค่ะ
นี่
น่าถือแล้วก็ถึงจะใบขนาดนี้นะคะ แต่บรรจุเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีแป้งของเราด้วยนะคะ
นี่
แป้งพับ มีอะไรด้วยในนี้ โอ้ใส่ได้หลายอย่าง อันนี้มีน้ำมันรำข้าวด้วยค่ะ แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะ
นี่
มีทุกอย่างเลยค่ะในนี้
กระ กระเป๋าโดเรมอน
ถึงกระเป๋า
<laughs> นี่ครับ
ดูดูค่ะ
ดูเล็กๆแต่มีเยอะนะครับข้างใน
ค่ะ ข้างในนี่แบบบรรจุได้เยอะมากค่ะ สวยงามมากค่ะ หรูด้วยนะคะ ไม่แพงนะคะ
ครับ ครับ